เนี่ยมันแปลงนี้มัน ชื่อนะ ชื่อสมศักดิ์พาสันเทียแต่ว่าให้หลานมาเป็นนางแบบเนาะเนี่ยแปลงนี้ทั้งหมด15ไร่ ปีนี้ทดลองใช้โปรทีดูว่ามันจะเป็นยังไง แต่นี่ฉีดมัน4 เดือนฉีดไปก็ประมาณ2 ครั้งเพิ่งจะฉีดไป2 ครั้ง ฉีดแบบซอง ไป2 ครั้ง วันนี้ว่าจะเอาแบบน้ำมาผสมเร่งหัว ว่าจะเร่งหัว แต่ดูว่ามันจะงามมากๆเลย ปีนี้ผิดกับเมื่อปีที่แล้ว เป็นแปลงของคุณสมศักดิ์แปลงนี้15 ไร่สมศักดิ์พาสันเทียอยู่ที่บ้านห้วยน้อยอำเภอเทพสถิตตำบลบ้านนายางกลักอำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ แต่ก่อนไม่เคยได้มันแบบนี้เลย เนี่ย เดินดูได้เลยว่า มันจะสวยสม่ำเสมอไปหมดเลย แต่ก่อนมันจะไม่เป็นแบบนี้ แต่มาปีนี้ โอ้โห ขนาดมัน4 เดือนคนยังเข้าไป แทบจะไม่ค่อยไหวเลย เนี่ยดูว่ามันจะสวยมากๆเลยนะมันจะงามมากๆ มันอะขนาดว่าเรายังไม่ได้นั่นเลย เรายังไม่ได้ฉีดโพธีแบบเร่งหัวเลย แต่ว่าหัวมันจะดกมากๆเลย เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูว่าหัวมันจะออกมารอบเลยเนี่ย แต่ก่อนเราใช้มันจะไม่เป็นแบบนี้ไงเนี่ยถูกใจมากๆเลย อยากจะบอกว่า จะใช้โปรตีนนี่ตลอดไป เนี่ย ดูนะคะว่าเราจะให้ดูว่าหัวมันจะออกมาเยอะมาก เนี่ยหัวมันจะเป็นมารอบต้นเลยเนาะเนี่ยดูว่า เนี่ย มันจะขึ้นมา ไม่เคยว่ามันแค่4 เดือน3 เดือน4 เดือน ไม่เคยว่า แต่ก่อนปลูกมาไม่เคยได้เลย แต่มาปีนี้มาใช้โปรทียอมรับว่า ถูกใจมากๆเลยค่ะ เนี่ยว่ามันจะสวยงามมากๆเลย ดีใจมากๆค่ะปีนี้ ขอขอบคุณโปรทีแล้วเดี๋ยวฉีดเด้งหัวแล้วอีกประมาณ2 เดือน ค่อยเจอกันว่ามันจะสวยงามแบบไหน หัวจะขนาดไหน หัวจะเป็นอย่างไร เนี่ย ดูต้นแค่นี้มันยังอีกประมาณ10 กว่าวันถึงจะได้4 เดือนอันเนี้ยมันแปลงนี้เนาะทั้งหมดมัน เนี่ย มันแปลงนี้15 ไร่